แล้วเนี่ยทั้งนักลงทุนสถาบัน ทั้งหน่วยงานกำกับดูแลทั่วโลกเลย เขาไม่ได้ผ่อนเครื่องลงเลยแม้แต่น้อยเลยครับ กลับกันเลย คือเขายิ่งเหยียบคันเร่ง เพิ่มแรงกดดันให้ภาคธุรกิจต้องโชว์ผลงานด้านความยั่งยืนให้เห็นเป็นรูปธรรมมากขึ้นไปอีก เอาละครับ เพื่อให้เราเห็นภาพทั้งหมดได้ชัดเจนขึ้นนะ วันนี้เราจะมาไล่เรียงเรื่องราวผ่าน 4 ประเด็นหลักๆ ด้วยกันครับ เริ่มจากมาตรฐานใหม่ของ ESG มันเปลี่ยนไปยังไงทำไมข้อมูลถึงกลายเป็นหัวใจสำคัญ แล้วก็ไปดูกันว่าขอบเขตของมันกว้างขึ้นกว่าแค่เรื่องคาร์บอนยังไงบ้าง และสุดท้ายเลยครับ กลยุทธ์แบบไหนที่จะเป็นทางรอดของธุรกิจในยุคนี้ครับ มาเริ่มกันที่ประเด็นแรกกันเลยนะครับ ถ้าเมื่อก่อนเราอาจจะมองว่า ESG เนี่ยเป็นเรื่องของบริษัทใหญ่ๆ บริษัทมหาชนเท่านั้นแหละ แต่ต้องบอกเลยว่าภาพนั้นมันกำลังจะเปลี่ยนไปแล้วครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยแรงกดดันและความคาดหวังทั้งหมดมันกำลังถูกส่งต่อไปตลอดทาง supply chain เลย ลองนึกภาพตามกันนะครับ สมมุติว่าเราเป็น SME ที่ส่งของให้กับบริษัทข้ามชาติใหญ่ ๆ ตอนนี้มันไม่ใช่แค่การกรอกเอกสาร หรือตอบแบบสอบถามเหมือนเมื่อก่อนอีกแล้วนะ แต่มันคือการที่เราต้องมีหลักฐานที่จับต้องได้ พิสูจน์ได้จริง ๆ ว่ากระบวนการของเราเนี่ยมันยั่งยืนตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำเลย ใครที่ทำตรงนี้ไม่ได้ ก็อาจจะหลุดออกจากเกมธุรกิจนี้ไปเลยก็ได้ครับ และตัวเลขที่กำลังเห็นอยู่นี้นะครับ คือสิ่งที่สะท้อนความท้าทายที่ว่าได้ดีที่สุดเลย ใช่เลยครับ 72%นี่คือจำนวนของ SME ที่เอาเข้าจริงแล้ว ยังไม่มีแผนลดคาร์บอนที่ชัดเจนเลยด้วยซ้ำตัวเลขจากรายงานของ EcoVadis เนี่ย